อะไรวะน่ะ
อือ อือ
อะไรวะเนี่ยเออ
อือกูได้คิวสักที
วิ่งแบบพระเอกแล้วแก๊กก็ดึง
เอาแม่งดิเอาแม่งดิ
นี่ไงได้คิวแล้วโว้ยไปแล้ว
อ้อไปแล้วก็ได้
เฮ้ย
ไปดิไปดิ
ไอ้ไปดึงกูทำไมเรา นี่ไง
กลัว
นี่ไง
เชี่ยเอ้ยกูตายของแท้
นี่ไง
แต่กูไม่เชื่อว่ะไอ้บอลแต่กูไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเรื่องอะไร
เอนโซดิ
อ๋อกูนึกว่าอะไร
ยัดแค่ไอริป่ากูเจอแก๊กอีกโอ้โหแต่ละตัว
กูก็เพิ่งเจอไอริมาในตาที่กูเล่นรีวิว skin กูต้องมาเจอมึงอีกแล้วเหรอ
แล้วเป็นประเด็นก็คือไอริป่า
แม่เป็นไง skin Wukong กูอย่างเท่นี่ไงเหี้ยขี้แอคคู่เลย
เอ้ยสัตว์แอคคู่เลยนี่หว่า
<laughs> แอคคู่เลยนาคอสกับลิงไอ้เหี้ย
เอ้ยเหี้ยแม่งติดกูเลย
แล้วแม่งหันหน้าขวาข้างเลยนะกูบอกเลยนะตาเนี้ยนอกจากแก๊กกูก็ไม่น่าจะกลัวใครแล้วล่ะ
ไอ มีตัวดับแอคด้วยนะอีกหนึ่งตัว
เอาความจริงนะทีมเราแม่ง assassin 3ตัวแล้ว
เออไปนะอ๋อนี่
นั่นไง แก๊กอยู่จริงด้วย
แอค
ได้ป่ะน่ะ
เออ เนาะดึงคีฟทำไมอ่ะ เวลาแง้มๆไปหาลิงแล้ว
เอาได้ป่ะเอาได้ป่ะแก๊กอะดึง
ยิง แก๊กมาเออสวยกำลังไป
ดึงเออ ไอ้เหี้ยเนี่ยกูเบื่อพวกไอ้พวกลมแม่งเอาเอ็กคิวมาเลยกูถึงได้ไม่ชอบยังไง
เฮ้ยดีแล้ว
ไอ้สัตว์มันไม่ได้เฟิร์สบัตรแต่ไอ้เหี้ยอ๋อไอ้เหี้ยมึง
ชาลอตซะ เอ้ยชาลอตเอ้ย
ทำร้ายแครี่ ไม่ให้ทำร้าย ไม่มีเลื่อนแล้วจ้ะ
ไม่ไม่
ไม่รอให้มันมาเฮ้ย ตายตั้งแต่ไม่ติดเลยรอบนี้ โอ้โหไม่ติด ต้นเกมกูไม่ค่อยติด late game เจอกัน
เฮ้ยแล้วตรงนั้นมันอะไรวะน่ะมันใส่สุดเลยวะขนาดนั้นนะ
เอ้ยป่ามันอยู่ตรงนั้นด้วยเอานี่ดิ
เฮ้ยกูเวทได้นะ
เวทไปเวทเลยไปเวทเลย
ล่ะบูกูโดนไปแล้วนะ
เอาโดนแล้วเหรอ
กูโดนไปแล้วเออ เอ้ยบอนกู
เอาไปเถอะไอ้เหี้ย
ลาก่อนนะ
เออนี่โอ้โห
อีกี้ฟิกเหรอ อะไรวะน่ะ
อือ อือ
อะไรวะเนี่ยเออ
อือกูได้คิวสักทีได้คิวสักที
ไอริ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  เอโซจะเอา buff แต่แม่งไม่ได้เว้ย กูคิดไปเองหรือเปล่าว่าทำไมอีลินมันเล่นไม่เป็นหรือไงวะ
เฮ้ย
ทำไมมันใจกล้าจังวะ
ขอโทษขอโทษ
จะบนน่ะไปแล้วนะตูเลย
ใช่
บนบนบนอ่ะ
อ่า
<laughs> กู <laughs>
วิ่งแบบพระเอกแล้วแก๊กกันเลย
เอาแม่งดิเอาแม่งดิ
ไม่ไงได้คิวแล้วเว้ยไปแล้ว ได้คิวสักทีไปแล้ว อีลินน่ะน่าจะเล่นไม่เป็นน่ะแต่ไอ้เหี้ยชาลอตเล่นเป็นแน่นอน
ของแท้ แต่ไอ้แก๊กอะไอ้แก๊กอะไอ้แก๊กอะ เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ยมันขึ้นบนนะ ชาลอตอะ
<laughs> ไม่ต้องลำ ไม่ต้องลำเอ้ยจะเรียกว่าชาลอตมันลำเปล่าวะฟอร์เรนลำหยาลำลอเรียว
ห้าห้าห้า
ยี
ลำ
ห้าห้า
ตัวอะไรอีกหนึ่ง
อายาเตะไง
ยีน่า
เฮ้ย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 
ก็ไปแล้วก็ได้
ไปดิไปดิ
ไอ้มันกูทำไมเรา นี่ไง รอช่วงสุดท้ายเลย ดันเถอะเพราะว่า
เดี๋ยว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 
นั่นแหละ
warp กลับ เอ้ยไม่ warp ไอ้เหี้ย กูจบเลยกูจบเลย
จบได้เหรอ เกิดสองตัวเลยนะ
โอเคกูกลับแล้ว เดี๋ยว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 
มึงไปเอาไอ้ดิ
เออกูดูว่าเอนโซมันจะบีบไม่ได้สิ เอ้ยมึงเอา buff ไปดิกู มึงเล่นด่างไปกูเล่นบนเอง
กี้มึงช่วยติดให้มันแบบชื่นใจกว่านี้หน่อยไม่ได้เหรอ
คงบอกชื่นใจให้มึงได้มั้งไอ้เหี้ย
<laughs> ฟิกเลยเหรอ ฟิกเลยเหรอ
กลัว
ไม่ไง
เหี้ยเอ้ยกูตายของแท้
ไม่ไง
<laughs> ไอ้เหี้ยแล้วกูตายตอนจบด้วยนะโหล
ไม่ไง
กูได้เพื่อนแล้ว <laughs> เออจบเลยดีกว่าจบจบจบ
เอ
จบจบ
อตูนยอมโดนไปตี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 
โอ้โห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 เออเออ
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยมึงกับกู passive เหมือนกันแล้วว่ะไอ้เหี้ย ดูดิใครได้เอ็มวะ
เออเอไปเถอะไอ้เหี้ยต้นเกมมึงทำดีกว่ากู
ใคร
ภรรยาคอแกจะอะไรอะต้นเกมมึงทำ
เอากูอะ
ต้นเกมมึงทำดีกว่ากูอะ
ไอ้เหี้ยกูทำตีตอนไหนวะ
ต้นเกมมึงไปเน้นไอ้นี่มากกว่าไงกูกว่าจะทำได้มันคือ late game
อ๋อคืออ๋อกูเน้นลุมชาลอตใช่ปะไอ้เชี่ยเกือบไม่ไอ้เชี่ยชาลอตเกือบไม่ฟ้า
เออ มึง ไอ้ไง กูที่สี่อ่ะไม่4กับ5รวมกันดี10.1เนี่ย ก็ประมาณนี้นะสำหรับการมาเล่น Wukong นะผมในรอบนี้ ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับการรีกับการเล่น Wukong นะผมกับ skin ที่มาใหม่ล่าสุดนะครับผมก็มาเล่นกับ VTuber นะครับผมถ้ารอบนี้ผมคิดว่าถ้าผมเล่นกับใครนั้นก็สามารถดูได้ใต้ description นี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับการเล่น VTuber โดยใช้ตัววัดดวงอย่าง Wukong นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะก็ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจคนทำคลิปนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ